สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันแล้วค่ะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางดาว VIP นะคะ ดาว VIP คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเรื่องการพนันนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ ขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ งวดที่แล้วรอบที่แล้วดาวดาว VIP เราหลุดนะคะทุกคน ดาว VIP วิ่งรูด ศูนย์สองนะคะ ฟันศูนย์ไปแบบเร็วๆเลย ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สองนะคะ สองหนึ่ง สองห้า สองแปดนะคะทุกคน ประมาณนี้ ชอบหนึ่งศูนย์อ่ะ นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ